แล้วเราเข้ามาในโรงเรียนตอนปิดเทอมอ่ะจะไม่มีใครว่าหรอ
ใช่ มันบุกรุกสถานที่ราชการเลยนะเว้ย
มันน่าเบื่อเพื่อน มันน่าเบื่อ เราต้องหาอะไรทำ
ต้องทำยังไงดีอ่ะเพื่อน
พวกเราต้องทำให้ห้องของพวกเราอ่ะ
โอ้ย
มันดูดี
เฮ้ยไปจริงเหรอวะ ไม่รู้ Slipper Scenario มาแล้วจ้า บอกเลยนะคะว่าเป็นรองเท้าที่น่ารักมาก มาด้วยกับลายตัวการ์ตูนที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ มีทั้งสีฟ้าชมพูและก็ม่วง แถมบอกเลยว่าใส่นุ่มสบาย และที่สำคัญนะคะ มีกันลื่นด้วยค่ะทุกคน ใส่น่ารักยังไง ก็อย่างนี้เลยค่ะ สบายเท้ามาก โอ๊ย เราพ้นที่ไหนดีวะ
เฮ้ยเราในห้องเรียนไป
โอเคโอเค
พี่เดี๋ยวสิอยู่เลยอ่ะ
โอ๊ยเลยว่ะ เอ้า
อะไร
ออกไป เราที่นั่งนี่ที่นั่งเราออกไปเลยเนี่ย
แต่นี่อันนี้มันปิดเทอมนะไม่ต้องนั่งที่เดิมก็ได้
ก็นั่งบนโต๊ะไปดิ
อะไรวะ ปิดเทอมทั้งทีกำลังจะนัดกันไปเที่ยวเลยฝนตกเชื้อ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราไปกำหนดมันไม่ได้เพื่อน
ธรรมชาติอะไรแบบนี้ธรรมชาติลงโทษเลย
แล้วเราเข้ามาในโรงเรียนตอนปิดเทอมอ่ะจะไม่มีใครว่าหรอ
ใช่ มันบุกรุกสถานที่ราชการเลยนะเว้ย
คิดเยอะไปมั้ยเนี่ยแล้วมันลูกผอไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ลืม
จริงเหรอบัวเป็นลูกผอเหรอ
ก็เออดิวะทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะ
ก็ฉันเพิ่งมาใหม่ไง
แหมที่เรื่องคนอื่นแล้วรู้ทุกเรื่องเลยนะ เรื่องสำคัญแบบนี้ทำเป็นไม่รู้
นี่เราจะนั่งอย่างนี้จนกว่าฝนจะหยุดตกเลยเหรอวะ
ก็เออดิ
มันน่าเบื่อเพื่อน มันน่าเบื่อ เราต้องหาอะไรทำ
ต้องทำยังไงดีอ่ะเพื่อน
พวกเราต้องทำให้ห้องของพวกเราอ่ะ
โอ้ย
มันดูดี
โอ้ยต้องทำเอาเรื่องเขาต้องทำไม้ทำมืออะไรนักหนาด้วย
ฉันก็ทำ
ก็ทำตามพวกเธอไงเธอจะได้รู้สึกว่าจะเข้าหน้าเราอยู่แล้วเมื่อกี้
เพราะว่าแบบนี้พวกเธอจะไม่สนุกสิ
ได้แล้ว
ครินช์
อ๋อเหรอเหอะคุยกันดี
ไม่ได้
ๆโอเค
แต่ดูท่าทางแล้วมันฝนจะไม่หยุดตกเลยอ่ะ
จริง
เฮ้ยบรรยากาศตกแบบนี้มันน่านอนว่ะเพื่อน
ก็นอนดิ
ก็นอนดิ
ไม่มีใครห้าม
เออ
นอนไหม
ไม่เอา
ก็นอนดิ
น่าเบื่อ
นายแบบเลย เดี๋ยวพวกเราปิดไฟปิดประตูให้
แมวดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเลย จะนอนหรือจะไม่นอน ดูสถานการณ์ฝนก่อนดิ เออ อารมณ์เสียเว้ยกินอะไรบ้างวันนี้เฮ้ย
อุ้ย
มีหนูว่า
เฮ้ยฉันจองอันนี้
ไม่ได้ต้องกินหมดเหมือนกัน
โอเคก็ได้ งั้นนายก็แกะเลยแกะ
อย่า
เพื่อแน่ใจเหรอมันไม่มีเจ้าของอ่ะ
ไม่น่ามีหรอกถ้ามีเจ้าของมันน่าจะเขียนชื่อเอาไว้
ไม่ ที่แยกนั้นอ่ะคือหมดอายุยัง
เออว่ะลองดูดิ
โอ้ยังกินได้
ไม่หมดอายุ
อ๋อ
ได้
เออ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
จะอ่ะ
เฮ้ยดู
เฮ้ยดูนี่ดูนี่
อุ้ย เคยแกะกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้เลยว่ะเป็นทวิสต์อย่างนี้เหรอวะ
แต่ก็โชคดีนะพี่ขนมของใครก็ไม่รู้อะ
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะโต๊ะนี้มันโต๊ะของไอ้ไททัน
เออว่ะ
ช่วยไม่ได้ว่ะแกะแล้ว
งั้นต้องกินให้หมด
เออ
แต่ฝนยังไม่หยุดตกเลย
โอ้จริง
ทำอะไรกันดี
แต่ไม่เป็นไรนะคน โต๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามาได้เหรอวะ
เฮ้ยมันมีเกมไว้แล้วล่ะ
ของฉันเองเก็บเงินซื้อมาตั้งนาน แน่นอนว่าลำบาก ก็ที่จะไปเล่นแบบนี้โดยเฉพาะ
มีเกมปะอย่างนี้
แต่อยากเล่นเกม
มีดิ
พอดี
หนึ่ง สองเฮ้ย สาม
โอ้ยลีลาจัง มานี่
มาเราเกม
เฮ้ยในเมื่อเราไม่ได้เล่นนะเราขอเลือกเกมให้พวกนายเกมฟุตบอล
เฮ้ยได้เลยอย่างนี้
มาเดี๋ยวพาไปนั่งเลยมา
เล่นยังไงอะ ไม่อยากอยู่สีแดง
หนีเล่นยาวเตะบอลที่อยู่ที่เดิม
ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวร้อน
หมักสลาตันเนี่ย
ถ้าอยู่ที่เดียวกันเนี่ย
นี่
ไม่ดี
มันเป็นสีฟ้าแต่โอเคคืออะไรวะ
เอาเกมอื่นไหมเอาเกมอื่น
มันมีสามดาว
ช่วยออสการ์มาดิ
เกมนี้ไอ้หมีเลยไอ้
โอเค
มันต้องยิงกันเยอะ เดี๋ยวไม่ยิงอะไรวะไม่เข้าใจเลย
ยิงบอลนี้ให้ติด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เย้
เย้
มาเล่นต่อ
เวลาเล่นแล้วนะทุกคน
โทษอ่ะ
เพราะว่าถ้าฉันไม่ได้เล่นเนี่ย ทุกคนอ่ะก็ต้องห้ามเล่น
ทำไมทำแบบนี้
มาทุกคนมาเล่นเกมจริงหรือท้ากัน
โอเค
ใครเริ่มก่อน
หมดเลยนะ
บัวก็เป็น จริงก่อนแล้วกันออเดิร์ฟก่อน
ทำไม
พายถามไม่พายคุณหมู
จริงหรือไม่ที่บัวใช้เส้นเข้าโรงเรียนนี้
ก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ จริง เพราะว่าเราอ่ะเป็นลูกผอ
งั้นอยู่ได้เลย
โอเค
พา
จริงนะ เอา
ท้ากัน
เอ้ย เล่นอะไร จิ้งหรีด มองว่า
ทำอะไรดีวะ
ปั่นจิ้งหรีดบอก
ชิบตาชิบตา
โค้ง
เอานี้ ผู้หญิงอะไม่อยาก
เออใช่
โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะซิทอัพ
โอ้
ผู้หญิงอะไม่อยาก
เออใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ซิทอัพ5 ครั้ง มา
รักกันรักกัน
หนึ่ง เฮ้ย สอง
เราสุดท้ายให้เราสุดท้ายก็
สอง
เย้
ตัวเร็ว เดี๋ยวใครมาหมุน
เออว่ะลืม เดี๋ยวมันยาก หัวเราะอย่างดังกว่าอ่ะแม่งเอาซิปหรือว่ามีพื้น
ยังไม่ได้บอกจริง
จริงเหรอ โอ้ยจริงเหรอ งานที่จะให้เธอยกออสการ์แล้วก็ย่อตัว3 รอบพอสงสาร
มีศูนย์แต่ไม่ขึ้นมาอีก
ไม่ผมต้องหมุนนี่บัว โอ้ย
จริงเหรอท้า
ท้า
เอาท้าให้นายติดพื้น ไม่ซิทอัพดีกว่าพาย10 ที
ไม่เอาไม่เกิน ไม่เพิ่งกินมาเนี่ยมันจุก
เอาไว้คืนดีกว่าให้จบเลย
เอาแบบนี้ดีกว่าวิดพื้น
ไม่เท่าไหร่เนาะ
ชิวๆ
แต่ว่าต้องให้พี่บัวนั่งบนเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
ดีกว่าเราได้เพื่อน
จริง
มาดิตรงนี้เลย เออ
เดี๋ยวอ่ะอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้สอง
อุ้ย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 เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวแล้ว
สี่ไหวไหมมึง
มาหมุนครับ
ห้า
เฮ้ยลงหมุนไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ได้ไม่สนได้โอเค
ใช่
เอาจริงดิอ่ะ
จริงจริง จริงโอเค
จริง จริงไหมที่ดูของคุณไม่ได้ห้องน้ำ
ตรงๆนะไม่
จริงจริงหรือเปล่าชอบดูโคโค่เมลอน
ไม่เคยดูที
ไม่เคยดูที
จริงหรือเปล่าที่เตท่านบอกว่านาย
ก็ถามเลยไม่ใช่เหรอ
เอาแปรงสีฟันไปขูดจักรแลแล้วแปรงฟันต่อ จริงไหม เฮ้ย
จริง
มันลังเลแล้วลังเลแล้ว
จริงหรือเปล่าที่นายเคยแอบชอบลุงจูดี้
ผมไว้ก่อน ไม่ โอ้
โอเค
จริงหรือเปล่าที่คบกับฉลามมา2 ปี
ไม่รับความผิดพลาด
แปลว่า
เริ่มเลยมุนเลยแก
เริ่มหมุน
วิวนี้
อุ้ย
รอบนี้เอาจริง
ไม่ไหวแล้ว จริงหรือเปล่าที่เธอชอบ ตัวละคร แม่ของที่อยู่ใน Incredible
ไม่เคยดูเลย
จริงเหรอไม่ได้เคยดู Mr. Incredible เหรอ
ไม่เคยเห็นแบบ teaser อะไรเนี่ยแต่ไม่เคยดู
นายเคย รู้สึกชอบ นายเนี่ยชอบเจ๊ ใช่ไหม
ไม่เลยนะ
จริงไหมที่เมื่อก่อนนายเปลี่ยนแฟนทุกอาทิตย์
อ๋อ
สุนทร
อันนั้นแม่งทีละ2 อาทิตย์
จริงหรือไม่ที่นายเคยแอบดูโคโค่เมลอน
ไม่ถ้าของพวกน้องอะเคยแล้วถ้าแอบดูก็เคยเหมือนกัน แบบไม่มีอะไรทำอ่ะเขาก็เลยต้องดู
ไม่ต้องมีใคร
ต้องเอาท้าแล้วนะใครต้องเอาท้าเลยนะ
เพราะว่าเราเลือกได้
แต่งหน้าแต่งหน้า
ไม่เอา
แต่งหน้าทำไมฉันแต่งแล้วเนี่ย
แต่งดีอยู่ดิ
ตีลง วิดพื้นแล้วกระโดดด้วยสุด
โอเค
ห้ารอบพอ
โอเค
เนี่ย
มา
โดนโดนเลยโดนเลย โอ้ยโอ้ย
คิวไปแล้ว
มีแฟนมาแล้วกี่คน
ไม่มีความผิดพลาดไม่นับว่าเป็น
ผิดพลาดมาแล้วกี่
ไอ้ดู
น่าจะไม่เกิน10ไม่มันส่วนใหญ่เป็นคนคุย
เยอะกว่าผมอีกไอ้
คนคุยเยอะไม่ค่อยเป็นแฟน
มีคนบ่นไหม
ไม่มี
เตอร์
เราคนเดียวสเปคได้ไหม
เฮ้ย
เราคุยกันสเปคได้ไหม
เห็นไหม
โดนโดนโดน
เอาท้า
ท้าเลยท้าเลย
ท้าเหรอ
ท้ามัน
แต่งหน้า
เออเอาจริงเหรอ
รอบนี้ก็ให้เตอร์แต่งหน้าแล้วกันแต่ว่าเราจะไม่แต่งหน้าให้นะเราจะเป็นผู้แบบเหมือนแนะแนวอะไรอย่างงี้ให้ผู้ชายแต่งกันเองทาบนที่ตาค่ะบนตา
ที่ตาเลย
เอาขึ้น
ปิดตาไว้
บนตา
เราข้างเนี้ย
เฮ้ยน่ากลัวโอเค
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยทาบนตาที่ไม่ทาให้ตา
เอาบนตา
เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
เอาให้มันเยอะกว่านี้
สีออก
เอาสีนี้เอาสีนี้ให้มันเยอะกว่านี้อีก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาเลยตาแล้วทาเลยตาโอ้ยเลยตาแล้ว
หนึ่งลิงอยู่
รู้ได้ถึงความใหญ่
แต่กับ smoky eye เหรอเธอต่อไปอ่ะเราก็จะลงสีดำๆเว้ยที่ตา
ไม่มีอ่ะ นี่เตรียมไว้
เออ งั้นโอเคหลังจากนั้นน่ะก็ปัดแก้ม
ปัดแก้ม
ปัดแก้มอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเต็มหน้าเลยอย่างนี้เลย
ไม่ทาเลย
จะทำ
ไม่ครับ
ไม่ข้างนี้
สลับเป็น เอออุ้ย
เออเหมือน
อุ้ยได้
เติมอีกเพราะว่าคนนี้แก้มแดง
ใช่
เออ เฮ้ยมันเอาต่อ เออ
โอ้
เดี๋ยวจิ้มนะแล้วเดี๋ยวก็ใช้ทาที่ปาก
เฮ้ยที่มันไม่รู้เลย
ที่ปากเขาทาที่ปาก อันนี้ทาด้านในปาก
ไม่ได้ปาก
ไม่ใช่หน้าไหนนะนั่นแหละ ไม่ใช่หน้าในปากตรงนี้
อ๋อเออนั่นแหละ
เออหน้าปาก
ผมตกไหม
โดนริมอัด ค่ะ เฮ้ยอย่าลืมดักด้วย
ไม่มันยังไม่
อย่าแหกเข้ามาดึงหมออีก
A few moments later.
เสร็จแล้ว
สวย สวยเลย
เหมือนโจ๊กเกอร์
สวยนะ
พี่บัว
เราชอบกะ
พี่บัวเครื่องสำอางมากินได้ไหม
ฮ่า มีอ่ะ
จริง
จริงหรือเปล่าที่เธอแอบชอบออสการ์
เอ๊ จริงหรือเปล่าเฮเตอร์ไม่ยอมคืนตังค์ทุกที
จริง
ฮะ
อันนี้จริง
จริงยังไง
จริงหรือเปล่า ไม่อันนี้จริงอันนี้จริงแต่ที่อันนี้จริง
จริงหรือเปล่าที่เธอเคยจุ๊บไตตัน
ไม่จริงอ่ะ
ไม่เหลือ
ไม่ทำแล้วทำแล้ว
เห็นไม่อยู่ในห้อง ถามคนถามแค่นี้
เคยอาบน้ำของไอ้ไททันนะ
เคย
ตอนไหน เด็ก
ตอนไม่รู้เด็กเปล่า
ตอนไหน
ประถมปีที่4
เดี๋ยว
จริงหรือไม่ที่เธอแอบชอบน้องขาหัก
อุ้ย จริง
ขาขาวเอาต้องของกู
เราดิ
เฮ้ยมึงลองเจอจริงลิซ่า
มันยังไม่เจอที
1 hour later.
แล้วทำไงกันดีอ่ะ
ก็นอนที่นี่ก็ได้นะอยู่ทั้งวันเลยก็ได้พ่อไม่ด่าเพราะเราเป็นลูกผอ
วิดีอ่ะ ง่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ด่าพวกเราแทนใช่ไหมนี่
แล้วเธอจะให้ฉันนอนที่นี่ ได้อย่างไร ฉันเป็นมหาเศรษฐีมหาอำนาจ ฉันจะนอนพื้นตรงนี้ ไม่ได้
โอ๊ยถ้าเธอนอนตรงนี้ไม่ได้เธอก็ไปนอนข้างนอกเลยไป
ข้างทางได้อยู่นะ
ถ้านอนข้างนอก ฉันไม่นอนดีกว่า
ก็ต้องนอนสิ
งั้นก็ไม่ต้องนอน
แต่ว่าฉันง่วง
ก็นอน
โอ้ยหยุดเถียง งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาห้องนอนมาให้
โอเค
คราวที่แล้วกูให้เอาให้ลงไปซักเที่ยวไม่มา
A few moments later.
นี่คนมาให้แล้ว
เอ้ย thank you นะ
เฮ้ยอยู่ที่นี่กันอ้วนโอ้
โอ้ย
ดังเลย
ถ้าไม่นอนดีๆก็ออกข้างนอกเลย เช้าหมวกหู
นอนจะนอน
เฮ้ย ฉันจะไม่ง้อแกด้วย
นี่แน่
เฮ้ยออกไปดิผู้หญิงมันไล่ได้แต่เราเห็นไหมวะ
มันชนไม่ใช่เหรอวะ โอเคไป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 
แล้วมันต้องของเราจะลาไปจะเดินแล้วไปเลยไปข้างล่าง ไม่ต้องมาแล้วฉันนอนไปแล้วผู้หญิงมันจะไล่พวกเราทำไมวะหมันไส้วะ
คือพวกเรากำลังนอนอยู่ดีๆเลย
โอ้ยพวกแกแหละทะเลาะกันทำไมก็ไม่รู้
ไม่รู้
แค่แหละ
เฮ้ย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 มันเพิ่งเอาคืน
แบบไหนดีวะ
เฮ้ยแบบที่พวกนั้นต้องเสียใจ
เฮ้ยพวกนายทางข้างนอกมันล็อกได้ว่ะ
เออว่ะ
เอาแบบนี้ เดี๋ยวแกปิดประตูแกทำเสียงหมาส่วนฉันจะปิดไฟโอเคไหม
ทำไมฉันต้องทำเสียงหมาทำเสียงไก่ไม่ได้เหรอวะ
ก็ตอนนี้มันตอนมืด
แล้วอ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วมันตอนมืด
แผนเนี่ยจะโอเคเลยนะพวก
เฮ้ยไปเถอะวะ
อีกสิ
ไม่หรอก อะไรอ่ะ โอ๊ยไม่เอาไปก่อนข้างนอกก่อนกลัวแล้วกลัวแล้วไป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  เฮ้ยไปอ่ะทำไมดีวะ
แผนของพวกเรามันสำเร็จตบมือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพวกนาย แล้วถ้าเราขังพวกนั้นไว้แล้วเราจะไปนอนที่ไหน
โอ้ว่ะ หยอดแป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวค่อยเข้าไปใช่ไหม
ใช่
ว้าว
เอาดิ
เฮ้ย
พวกแกแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง
จะไม่ทำแบบนี้
ฉันไม่ได้แกล้ง
มันมีผีมาบอกว่านอนกับฉันไหม
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ต้องบอกแบบนี้เลย
โอ๊ยน่ากลัวฉันนอนเลยตรงนี้
เฮ้ยนอนแล้ว
ฉันนอนด้วยฉันนอนด้วยฉันนอนด้วย
ฉันแบบเฮ้ย